迫る初夏、地獄の軍団、我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため。 Go Go Let's go 輝くマシン。
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือรายการ About Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆ กันเช่นเคยครับ อ่า คลิปนี้ครับ นี่คาเมนไรเดอร์มาแล้วครับ <laughs> อ่ะ อันนี้ตัวไหนเนี่ยโอ้มันมันเป็น Shin Kamenrider ทุกตัวแหละครับ นี่ ก็คือตัวนี้ครับ นี่เลย ZD Toys Shin Kamen Rider นะครับ หรือว่าถ้าชื่อจีนก็จงตงทอยนะครับ นี่ก็คือย่อมาจากจงตงนะครับ ZD นี่ตัวนี้ครับ นี่ ช่องอื่นชาวบ้านเขารีวิวกันไปหมดแล้วนะครับ ผมเนี่ยอาจจะมาช้าสักนิดนึงอ่ะแต่ไม่เป็นไร มาช้าแต่ว่าก็มานะครับ นี่เลยอ่าเราก็รีวิวไปเกือบทุกเวอร์ชันแล้วครับ ของ Shin Kamen Rider นะครับอ่าเริ่มตั้งแต่นี่ S H Figuarts รุ่นแรกเลยครับ แล้วก็มารุ่น สอง ที่แถมหัวฮอนโกทาเคชิ หรือแม้แต่ชุดผ้าหนึ่งต่อหกของ Three Zero ในลาย Fix Zero อย่างตัวนี้นะครับ นี่นี่โอ้โหคือสวยมาก ๆ เลยครับอ๋อก็จะขาดแค่ของทาง Medicom นะครับ เป็นชุดผ้าเหมือนกัน อันนั้นผมไม่ได้จัดนะครับ เพราะรู้สึกว่ามันยังไม่โอเคเท่าไหร่ แต่สำหรับ Three Zero เนี่ยลงตัวสุดครับอ่าแล้วยังมีของทางลุงบันอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เป็น Figure Standard ซึ่งลายนั้นนะผมไม่ได้เก็บนะครับ อาจจะไม่มีมาให้เปรียบเทียบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตัวนี้ดีกว่าครับ ของ ZD Toys หรือว่า ZD Toys นะครับ มาดูกันว่ามันเจ๋ง มันสวยแค่ไหน ไป unbox กันเลยครับ อ่ะเรามาดูตัวบล็อกตัวกล่องกันก่อนครับ นี่หน้ากล่องก็เป็นแบบนี้ครับ เป็นสไตล์ของ ZD Toys เลยครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็สามารถเปิดด้านข้างได้แบบนี้ครับ เหมือนของ Iron Man เลย ตอนนี้เขาเปลี่ยนโลโก้เป็นแบบนี้นะครับ ชัดเจนเลยไม่ไม่เหมือนในยุคแรกๆนะครับ ที่ยังเป็น Iron Man น่ะนี่แล้วก็มีตัว figure ครับ มาจัดวางเป็น artwork หน้ากล่องนะครับ บนพื้นขาวสวยๆ มินิมอลเลยอ่าชื่อ Masked Rider Number One นะครับ Shin Kamen Rider อ่าก็เป็นชื่อภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นนะครับ อ่าด้านข้างภาษาญี่ปุ่นนะ อ่านี่คือด้านหลังนะครับ ก็ artwork ก็คล้ายๆของทาง Figuarts เลยนะครับ มีชูมีโชว์ body มีจัดท่า Rider Kick แล้วก็ Accessory จัดโชว์ทั้งหมดนะครับ อ่าตัวนี้เป็นค่ายจีนนะครับ อ่ะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ZD Toys หรือว่าจงต่ง Toys เนี่ยโอ้ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าเขาเป็นค่ายจีนนะครับแต่ว่าเป็นจีนที่ได้ลิขสิทธิ์ถูกต้องครับตอนนี้ยุคนี้ใครยังไม่รู้นะครับยังคิดว่างานจีนเนี่ยมันยังเป็นสินค้าห่วยๆลิขสิทธิ์เนี่ยคุณเปลี่ยนความคิดได้แล้วนะครับตอนนี้เขาพัฒนาไปไกลมากแล้วครับหลาย product หลายค่ายเนี่ยเรียกว่าแซงค่ายญี่ปุ่นไปแล้วนะตอนนี้นะอื้อหือ อ่ะมาดูกันเลยดีกว่า เปิดออกมาปั๊บปื๊ด นี่ จะโชว์แบบนี้เลยครับ นะแกะถาดออกมาก่อน นี่โอ้โหดูดิตัวเบอเริ่มเลยอะดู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  เห็นไหม นี่เฮ้ยอะไรวะเนี่ย แงะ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 ก็มีป้ายนี่ครับ เป็นเพลทป้ายชื่อนะครับอันนี้เดาว่าเป็นตัวเปิดปิดระบบไฟแน่นอนครับมุกนี้มามาแบบเนี้ย แล้วก็ยังมีอีกนะครับถาดด้านล่าง นี่ไง ให้แบตเตอรี่มาทั้งหมดสี่ก้อนครับ เป็นรุ่น เอ จี วัน ครับเผื่อใครถ่านหมดก็จำไว้นะครับเป็น เอ จี วัน ครับไปซื้อมาเปลี่ยนนี่ก็คือใส่ระบบไฟนะครับไม่แน่ใจว่าตรงนี้ด้วยหรือเปล่าหรือว่าแค่ไฟนะครับ อ่าถาดด้านล่างครับนี่ เป็น figure stand ครับเป็น stand พลาสติกเลยครับแล้วก็เป็นสกรีน ลวดลายนะครับแล้วก็ชื่อเป็นชื่อญี่ปุ่นนะครับ Shin Kamen Rider ตัวก้านค้ำนะครับตัวคีบ แล้วก็มีหัวเข็มขัดมาให้เปลี่ยนหนึ่ง มีผ้าพันคอครับรูปแบบผ้าพันคอแบบพลิ้วๆปลิวลมครับ วัสดุเป็น พี วี ซี ครับไม่ใช่ผ้าจริง มีความอ่อนนุ่มนะครับ อ่าแล้วก็ชิ้นส่วนมือครับปึ๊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 บมีมาให้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สามคู่ครับผมนี่ อ่ะมีแค่นี้เลยไม่มีคู่มือใดๆเลยนะครับ อ่ามาแล้วครับเจ้า Shin Kamen Rider ของ ZD Toys นะครับมีความสูงอยู่ที่ สิบแปดจุดสาม เซนติเมตรครับ นี่เราจับเอามายืนเทียบกันเลยนะครับของตัวเล็กๆนี่ก็คือของทางลุงบันนะครับ เอช เอฟ Figuarts ที่จะเป็น Shin Kamen Rider อันนี้คือรุ่นแรกที่ออกมาเลยนะครับที่ยังไม่มีหัวฮอนโกทาเคชิแล้วก็ออกรุ่นสองมาครับเป็นตัวนี้อ่ะเป็นพรีเมียมบันไดซะด้วยนะครับแถมหัวฮอนโกทาเคชินะครับซึ่งก็จะมีความแตกต่างก็คือสีถุงมือก็ปรับเปลี่ยนให้มันมืดมืดขึ้นนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนผ้านะครับใช้ผ้าจริงๆเนี่ย ผ้าพันคอก็เป็นผ้าจริงๆนะครับอันนี้คือเขาทำดีเลยแหละ อ่ะส่วนตัวนี้ก็คือ ZD Toys จงโต่ง Toys ของเราพระเอกของเราในคลิปนี้ครับ นี่ผ้าเขาเป็นพลาสติกแบบนี้ครับ พี วี ซี เหมือนรุ่นแรกของลุงบันนั่นแหละ ด้วยความที่มันเป็นหนึ่งต่อสิบนะครับมันก็จะตัวใหญ่แบบนี้เลยแล้วดูดิ สีนี่ต่างกันเลยนะครับชัดเจนเลย คือ มาแบบครึ่งๆเลยครับอันนี้เขียวทั้งถุงมือรองเท้าใช่ไหมอันนี้ดำทั้งถุงมือรองเท้าอันนี้มาครึ่งๆเลยครับ ผมก็งงเฮ้ย แล้วของจริงตกลงมันยังไงวะเนี่ย แล้วทำไมถุงมือดำทำไมอันนี้เขียวงงนะเนี่ย โอ้อะแล้วถ้าเราเอามาเทียบกับทาง Three Zero ล่ะครับนี่โอ้จะเห็นสัดส่วนที่ต่างกันเลยนะครับที่ผมยังข้องใจคาใจอ่ะ คือทำไมมันคนละสีกันแบบเนี้ย เนี่ยมันควรจะสีเดียวกันแบบนี้ไม่ใช่หรอ อ่านี่ครับมาดูในส่วนหัวกันก่อนครับ <laughs> เนี่ยตัวที่แบบขัดใจเหลือเกินเนี่ย ในเสาอากาศเนี่ยไม่น่าเลย อ่ะโดยรวมส่วนหัวนะครับทำได้โอเคครับสวยดีแล้วก็นี่ดวงตารังผึ้งนะครับ คือดีมากๆเนี่ย ของทางลุงบันเขายังทำไม่สวยเท่าเลยครับมันดูแบบแปลกๆยังไงไม่รู้อะนี่อันนี้เป็นตาชมพูแบบใสๆเคลียร์เลย สวยงามดูมีมิติด้วยนะ นี่ด้านหลังมีปลายผมนะครับ นี่ เนี่ยอย่างที่บอกครับตัวพลาสติกเนี่ยผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยอะ นี่ texture ต่างๆครับทำได้ค่อนข้างดีนะครับ นี่มีรอยยับต่างๆของชุดนะครับมีลวดลายคมชัดดีเลยแหละ อ่าแล้วก็ชิ้นส่วนตรงนี้ครับขยับได้ มีข้อต่อนะครับของผ้าพันคอ นี่ตัวเข็มขัดนะครับ detail ก็โอเคแหละ แต่เนี่ยติดใจพลาสติกเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ นี่คือด้านล่างครับมีปั๊มด้วย นี่ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อไปเราจะทำการเปิดไฟนะครับโดยจะต้องใส่ถ่านแบตเตอรี่เนี่ยที่เขาให้มาครับ เอ จี วัน เนี่ยไม่แน่ใจว่าใส่กี่ก้อนนะอ่ะเราจะเริ่มเริ่มจากการถอดหัวก่อนนะครับ จากนั้นเราต้องงัดชิ้นส่วนด้านหน้านะครับหน้ากาก ตรงนี้ไม่ต้องดึงออกมาครับจะดึงแค่หน้ากากส่วนบนเท่านั้นออกมานะครับ นี่ออกมาเป็นแบบนี้แล้วมันต้องใช้ไขควงในการไขด้วยนะครับใส่ถ่านนี้ยังยากเลยเนี่ย ต้องใช้ไขควงเบอร์เล็กๆนะครับในการไขอ่าแล้วผมก็เหมือนเดิมครับ มีอุปกรณ์ตัวช่วยประจำตัวของผมนะครับคือไขควงไดโซครับจัดไป นี่ออกมาแล้วครับ อ๋อมันจะให้ใส่สองก้อนครับ นี่ก็คือให้ใส่ถ่านตัวนี้ครับมันจะมีด้านแบนๆแบบนี้นะครับกับด้านตรงนี้นูนๆใช่ไหมให้เราหันหน้าแบนเนี่ยหันออกจากตัวแผงนะครับก็คือนี่หันไปด้านหลังแบบนี้ ใส่เข้าไปเลยครับสองก้อน อ่ะแบบนี้ อ่ะไม่เชื่อลองเทสดู ป้าบ นี่ไฟติดแล้วนะครับ อือหือ โอเค แล้วก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมครับเขาให้น็อตมาแค่ตัวเดียวนะครับ โอเค ก็ปิดกลับไปเหมือนเดิมครับ อ่ะเราปิดไฟรอนะครับไหนลองเปิดไฟที่ตาหน่อยสิ นี่หูแดงแป๊ดเลย นี่อย่างเจ๋งเลยครับ อ่ะส่วนสองก้อนที่เหลือมันก็คือแบตเตอรี่สำรองนี่เองครับเผื่อมันถ่านหมดอะไรงี้ก็เอามาเปลี่ยนได้ครับอ่าแล้วเขาก็ให้ชิ้นส่วนของหัวเข็มขัดมาด้วยนะครับมาถึงสองรูปแบบนี้ผมก็ดูไม่ค่อยออกนะครับว่ามันต่างกันยังไง อ๋อเนี่ยมันต่างกันที่มันมีสีแดงๆนะครับตรงตรงปลายนะครับตรงปลายตรงปลายเข็มขัดนี่สองด้านนะครับ แล้วก็ตัวกังหันลมนะครับตรงนี้จะเห็นชัดครับ เนี่ยกังหันไต้ฝุ่นเนี่ย นี่ส่วนอันนี้จะเป็นแบบไม่มีสีแดงนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเห็นไม่ชัด เหมือนยังไม่ได้ใช้งานหรือเปล่า อันนี้เหมือนแบบกำลังทำท่าแปลงร่างแล้วถึงจะอันนี้หรือเปล่านะอ่ะผมก็ไม่ชัวร์นะครับใครให้คำตอบได้บอกผมหน่อยผมจะลองแกะดูนะครับ นี่ก็จะเป็นร่องแบบนี้ครับก็เอามาเปลี่ยนได้ง่ายๆเลย ปาบ นี่ มีไฟแดงๆแล้ว อ่าและชิ้นส่วนมือที่ให้มานะครับให้มาเพิ่มอีกสามคู่เป็นมือแบเหยียดตรงๆนะครับก็คือทำท่าเฮนชินนั่นเองแปลงร่าง แล้วก็มือคลายหลวมๆนะครับส่วนอันนี้จะมือเกร็งๆแล้วก็นิ้วชี้กระดกหน่อยๆนะครับประมาณนี้ กับมือที่ติดมากับ body ครับเป็นมือกำหมัดมิดๆครับแล้วก็ตัวนี้ ผ้าพันคอพลิ้วๆปลิวลมนะครับในการเปลี่ยนทำท่าให้มันแบบ โบกสะบัดนะครับไปกับลมได้เลย อ่ะเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนท่าเฮนชินนะครับกับผ้าพันคอชิ้นนี้ดูครับ อ่าเนี่ยเป็นไงครับ นี่เฮนชินได้แบบเท่ๆสวยๆเลยครับผม อ่าแล้วต่อไปตัวฐานวาง figure นะครับนี่เป็นพลาสติกแบบนี้ครับปักแป๊กปักแป๊กเนี่ยแล้วก็สกรีนแบบก็โอเคนะครับก็คมชัดดี กับตัวก้านค้ำนะครับแบบนี้เป็นพลาสติกแข็งๆเลย ดูแข็งแรงโอเคครับข้อต่อดูเออแน่นหนาดีนะครับ นี่แล้วก็ต้องใส่ตัวนี่ข้อต่อตรงนี้เพิ่มไปอีกครับอ่ะใส่เข้าไป ปึ๊ด แล้วก็มาต่อกับตรงฐานครับปึ๊ด นี่ โอเค นี่แล้วก็ได้ figure stand ตัวคีบตรงเอวนะครับอย่างแข็งแรงเลยนี่ตรงหัวตัวคีบครับเขาเป็นแบบนี้ อ่าเป็นไงมันหนีบแบบนี้ครับ มันแน่นหนาแน่นอนครับไม่ร่วงไม่หล่น นี่ครับโห ทำท่า Rider Kick ได้แบบ perfect อย่างนี้เลย มาเราจะมาดูจุดขยับของ Shin Kamen Rider ZD Toys ตัวนี้กันเลยครับ อ่ะส่วนหัวครับ นี่หมุนได้โอเคนะครับหมุนได้รอบเลย โอเค ดีมาก เงยหน้า ก้มหน้า ทำได้ดีเลยครับเอียงคอได้หมด ช่วงแขนนะครับ เห็นไหมมันมีดึงเป็น step ลงมาได้ด้วย เนี่ยเพื่อเพิ่มจุดขยับนะครับ นี่โอ้โหดูดิอ่ะดูนะดูนะ ปึ๊ด นี่ มันขยับได้แบบนี้เห็นไหมเนี่ย จุดประสงค์ของข้อต่อนี้ก็คือมันสามารถทำท่าเฮนชินได้สวยๆนั่นเองครับเนี่ยมือมันก็จะกวาดอ้อมมาด้านหน้าได้แบบไม่ติดขัดเลยครับ คือดีมาก อ่ะหมุนชูแขนปื๊ด โอเคสบายมาก กางแขนล่ะ นี่กางแขนออกไปด้านข้างได้แบบนี้ งอศอกปึ๊ช งอศอกแบบสอง step ครับ ชิดแบบนี้เลย แล้วก็ข้อมือครับเป็นจอยกระดกได้หมุนได้ครับ บริเวณหน้าอกนะครับตรงเกราะอกเนี่ย เหมือนทางลุงบันเลยครับก็คือมันชิ้นส่วนตรงนี้มันจะขยับได้ เนี่ยตรงนี้มันจะขยับได้แบบนี้ครับเพื่อเวลาทำท่าต่างๆเนี่ยมันจะได้ได้ไม่ติดนะครับมันก็จะหลบออกมาได้แบบนี้ หรือว่ากางออกไปก็ได้ครับ โอเคเลย กึ่งกลางลำตัวครับมีจุดขยับ หมุนบิดได้แล้วก็หมุนบิดช่วงเอวได้อีกครับเอวนี่หมุนได้รอบเลยครับ อ่ะช่วงขานะครับ กางมานี่ กางออกมาได้เยอะเลย สามารถยกขาได้ครับ อันนี้คือเก้าสิบองศานะครับแต่ ความพิเศษคือ ตรงนี้ครับเห็นไหมเหมือนช่วงไหล่เลย มันสามารถดึงลงมาแบบนี้ได้ครับ นี่จะเห็นว่าเพิ่มช่องว่างเข้ามานะครับ มันจะทำให้จุดขยับเนี่ยเตะสูงได้ นี่สูงได้แบบนี้เลยอ่ะ โอ้ดีจัง อ่าแล้วก็ยังหมุนได้ครับ การงอเข่าปึ๊ดปึ๊ด นี่ถือว่างอได้เยอะนะเนี่ยดูดิ สอง step เหมือนกันครับ ข้อเท้าครับ ข้อเท้าหมุนหมุนบิดได้รอบกระดกขึ้นกระดกลง เอียงได้นิดหน่อยครับ และปลายเท้าครับ ปลายเท้ากระดกได้นี่เห็นไหม เห็นไหม กระดกได้แบบนี้เลย ปึ๊ช นี่ท่า superhero landing ได้สวยๆแบบนี้เลยครับผม นี่
迫る。
初夏、地獄の軍団。我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため。
อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิว figure Shin Kamen Rider หนึ่งต่อสิบ ของทาง ZD Toys ครับ งานจีนคุณภาพปังๆเลยนะครับ จริงๆผมไม่ได้ติดอะไรนะครับ ทุกอย่างมันดีมากๆเลยครับ ทั้งจุดขยับ แล้วก็รายละเอียด detail การปั้นสัดส่วนต่างๆเนี่ยโอ้โหผมว่าเผลอๆลุงบันเนี่ยจะแพ้เอานะครับ มีเพียงแค่บางจุดเท่านั้นที่ผมแบบรู้สึกขัดใจแล้วก็อยากจะติมากๆเลย ก็คือเนี่ย ไอตัวเสาอากาศเนี่ยมันไม่น่าเป็นชิ้นส่วนแบบ พี วี ซี ที่มันแบบบางๆอ่อนๆดัดได้แบบเนี้ย คือมันน่าจะทำเป็นแบบแข็งๆแบบนี้แบบลุงบันไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือจะ work มากเลย อันนี้คือมันจะเบี้ยวสักพักมันก็จะเบี้ยวผิดรูปแล้วครับ คือเราต้องคอยมาจัดแต่งให้มันทรงแบบให้มันอยู่อย่างเงี้ย เพราะว่าเราเล่นเล่นไปสักพักมันก็จะแบบเอวเอวคือบิดไปตามรูปของมันอะคือไม่ไม่ดีเลย แล้วก็มีอีกเรื่องนะครับที่ผมว่า ZD Toys เนี่ยแพ้เลยอะก็คือวัสดุอะวัสดุคุณภาพแบบเป็นพลาสติกที่คุณภาพผมว่าไม่ค่อยดีอ่ะ มันยังไงก็ไม่รู้อ่ะ แต่ก็เข้าใจได้ครับ ก็คุณภาพก็ตามราคานั่นแหละ อ่ะก็สรุปโดยรวมนะครับ คือตัวนี้คือดีมากๆครับ ตั้งแต่การปั้นสัดส่วน detail ส่วนหัวเปิดไฟที่ตาได้นะครับ มีชิ้นส่วนมือให้เปลี่ยน มีหัวเข็มขัดมาให้เปลี่ยน แล้วก็มี figure stand นะครับ ที่แบบแข็งแรงมากๆเลยอ่ะ นี่ตัวปิดเปิดไฟนะครับ LED แล้วก็มีแบตเตอรี่สำรองมาให้ด้วยนะครับ เผื่อถ่านหมดก็จะไม่ต้องลำบากไปหานะครับ สรุปโดยรวมนะครับ งานนี้มันก็คุ้มค่าคุ้มราคากับราคาที่จ่ายไปนะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคา pre-order นะครับ ราคาอยู่ที่ โอ้โห เป็นไง งานของทางค่ายเนี่ยครับ ส่วนใหญ่จะไม่ถึงพันอยู่แล้วครับ หลักร้อยอยู่แล้ว เก้าร้อย เท่านั้นนะครับ ก็เหมือนกับยุคก่อนๆนะครับ ที่เรารีวิว Iron Man น่ะ ตัวที่มันไม่มีไฟมันก็จะประมาณ หกร้อย กว่าบาท เจ็ดร้อย อยู่ราวๆนี้ แต่พอมีไฟ LED อ่ะ มันก็จะอยู่ราวๆนี้ครับ เก้าร้อย เก้าร้อยห้าสิบ เลทๆ ไม่ถึงพันอยู่ดีครับ อ่ะ ก็ถือว่าโอเคครับ คุณภาพตามราคา อ่ะ ถ้าใครสนใจเจ้า Shin Kamen Rider ZD Toys Scale หนึ่งต่อสิบ ตัวนี้ครับ ผมก็แปะลิงก์ไว้ในใต้คลิปใน description เรียบร้อยครับ หรือว่าทางปักตะกร้าก็ได้ครับ ไปกดไปตามกันได้เลยครับ และ Shin Kamen Rider ตัวอื่นนะครับ ก็สามารถไปชมคลิปย้อนหลังกันได้นะครับ มีทุกตัวเลย ตั้งแต่ตัวนี้ตัวรุ่นแรกครับของทางลุงบัน เอช เอฟ Figuarts แล้วก็รุ่นสองที่แถมหัวฮอนโกทาเคชิ รวมถึงชุดผ้า หนึ่งต่อหก ของทาง Three Zero ตัวนี้ครับ ปังสุดๆเลย ไปชมย้อนหลังกันได้นะครับผมอ่ะและท้ายคลิปนี้ครับก็ชวนเพื่อนๆแฟนๆช่องเรานะครับ มาแสดงความคิดเห็นกันหน่อยครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีอยู่แล้วเคยเล่นแล้ว หรือว่าคนที่กำลังเล็งๆอยู่นะมีความคิดเห็นยังไงกับเจ้า ZD Toys Shin Kamen Rider หนึ่งต่อสิบ ตัวนี้ครับ มาเมาให้ฟังกันหน่อยครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปรีวิวของเล่นแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสามารถสนับสนุนช่องเราได้ทางนี้เลยครับ เอาละครับ คลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
迫る初夏地獄の軍団、我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため。 Go Go Let's go 輝くマシン。
รายการ About Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ ถ้าใครชอบก็กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับ และติดตามข่าวสารได้ทาง Fanpage เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช aplus-studio วี ทู นะครับ สวัสดีครับ